สวัสดีครับช่วงนี้นะครับก็เว็บแอปกำลังมาแรงนะครับผมก็ เพิ่งเริ่มศึกษาเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้มีหลายๆท่านนะครับที่เจอปัญหาก็คือ การนำลิงก์จาก Google Drive นะครับที่เรา uplode รูปขึ้นไปแล้วเนี่ยไปใช้กับ web app แล้วมันไม่แสดงผลนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับวิธีการเราปรับนะครับปรับใช้ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพอย่างไรให้มัน แสดงได้ในทุกอุปกรณ์แล้วก็แสดงได้แบบรวดเร็วนะครับว่าแล้วก็มาตามไปดูกันเลยครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเคยพาการเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ไปในเป็นอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับท่านใดอยากจะดูก็ไปเปิดคลิปย้อนหลังดูนะครับวันนี้จะพา มาปรับ ยู อาร์ แอล อีกแบบหนึ่งซึ่งเวลาเรานำรูปภาพจาก Google Drive ไปใช้เนี่ยนะครับมันจะรวดเร็วแล้วก็ใช้ได้กับ ทุกอุปกรณ์เลยนะครับอย่างเช่นนะครับผมมี เว็บแอปอยู่นะครับอันนี้นะครับแล้วต้องการที่จะใส่เป็นแบนเนอร์นะครับ Image ก็คือเป็นรูปภาพหัวนะครับอันนี้เป็นแบบทดสอบนะครับแล้วก็เราจะใส่ที่หัวของแบบทดสอบเนี่ยนะครับซึ่งเอามาแทน เอ็กซ์ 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 เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ดาวน์โหลดมาก่อนครับอัพอัพมาก่อนนะครับอัพรูปภาพนะครับที่จะทำแบนเนอร์ผมอัพรูปนี้แล้วกันนะครับ อัพมาใส่ นี่นะครับ มาแล้วนะครับแล้วก็วิธีการนำไปใช้นะครับก็คือให้คลิกขวาไปที่แชร์นะครับแล้วก็เลือกแชร์ อ่าแล้วก็ปรับให้เป็นแบบทุกคนที่มีลิงก์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นี้ไปนะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับมาตรง เอ็กซ์ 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 เนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลบออกนะครับแล้วก็ Ctrl V วางลงไปเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับปัญหาหลายๆคนที่เจอแล้วมันเป็นแบบไหนนะครับถ้าเราเอาลิงก์ตรงอย่างเงี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับอ่ากดปุ๊บบันทึกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วผม การนำไปใช้นะครับ นำการทดสอบไปใช้ปุ๊บกดขึ้นมา นี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะต้องมีแบนเนอร์นะครับอ่าข้างบนนี่จะต้องเป็นแบนเนอร์นะครับทีนี้เราจะมาปรับนะครับปรับให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่นะครับให้ปรับเป็น นะครับหลังจาก เอช ที ที พี เอส colon slash slash เนี่ยนะครับให้เราใส่ lh สาม อ่าแล้วก็ dot นะครับ Google user นะครับ content com slash d แล้วก็ xxx สามตัวแดงๆเนี่ยก็คือเป็น ไอ ดี ของรูปภาพใน Google Drive นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับนี่นะครับคลิกขวา copy ไปนะครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้นี่นะครับเรา ตัวนี้ ไอ ดี มันยังยังอยู่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับนี่ อ่า Ctrl V ลงไปแทนเลยนะครับ แล้วก็หลังจาก ไอ ดี ของรูปภาพเนี่ย slash view อ่าเท่ากับแชร์เนี่ยลบออกนะครับ นี่ให้เหลือแต่แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น lh สาม dot googleusercontent dot com slash d slash id ของรูปภาพนั้นๆ ที่เราต้องการใช้ เสร็จแล้วผมบันทึกนะครับ อ่าแล้วเรากลับมาที่เว็บแอปของเรามาลอง refresh ดูนะครับ กด refresh ดูปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ รูปภาพมาอย่างรวดเร็วแล้วก็คมชัดนะครับ ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นอันนี้นะครับ responsive นะครับนี่เป็น responsive ด้วยนี่นะครับ อ่าอันนี้นะครับก็คืออ่าเทคนิคดีๆ ที่นำมาฝากกันวันนี้สำหรับมือใหม่ที่กำลังเรียนในเรื่องของเว็บแอป หรือว่าต้องการใช้ลิงก์ที่เป็นรูปภาพจากใน Google Drive ของเราแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ